มะเหมี่ยวเนี่ยสาวๆสวยๆคันนี้อ้าวโอ้โหน้องต๊อก เป็นยังไง
มีของมาฝากครับ
มีอะไรมาฝากน้ำบ้างคะ
มี โอลังหนึ่งแล้วก็ท็อปปิ้งด้วยทอด
อันนี้บอกเลยนะบอก เนี้ยไม่เหลืออะไรติดลบพี่น้ำไม่ขออะไรมากขอเก๊กฮวย12ขวดพอน้องก็บอกว่าเดี๋ยวกลัว พี่น้ำไม่พอกับแอมกรอบๆอะไรอย่างเงี้ยอันนี้มาจากร้านส่งครับ
ก็ร้านคุณป้าแถวบ้านนะร้านส่งร้านอาม่าร้านอะไรครับ
พี่มาจากไหน
มาจาก บ้านนะครับแถวเพชรเกษมนะครับ
ขึ้น BTS มานะวันนี้แล้วเดี๋ยวพี่น้ำจัด gift voucher หลังไมค์ให้ต่อนะคะเดี๋ยววันนี้ต้องขอบคุณน้องต๊อกแล้วก็น้องมะเหมี่ยวนะคะแล้วก็ยินดีสู่นิสสันเมกาสาขาวงสว่างพี่น้ำขออนุญาตถามเหตุผลนิดนึงว่า เหตุผลอะไรถึงเลือก รถเทอร่ารุ่น E คันนี้
ก็ดูเป็นสปอร์ตดีครับแล้วก็ ที่เลือกรุ่น E ก็คือ มันบางทีบางอย่าง option อะไรเราไม่ได้อาจจะใช้เยอะขนาดนั้น
อ๋อ
เราก็เลยเห็นเทอร่าเนี่ยก็ตอบโจทย์ดีครับ
option น่ะตัว E มีอะไรบ้างอะน้องต๊อกที่ทราบมา
ก็เป็นพวกระบบจริงๆระบบตัว E ก็พอสมควรนะครับพวกแจ้งเตือนเวลาเราออกนอกเลนหรืออะไรอย่างเงี้ย
ออกนอกเลนใช่ป่ะแล้วก็เวลาหลับนงหลับในหรืออะไรเขาระบบ
อ่า
IDA เตือนเมื่อยล้ามีลงทางลาดชันนะคะตัวนี้นะคะแล้วก็นิดนึง เหตุผลที่ชอบพ่นดำ
เป็นสไตล์ของเราสองคน
น้องเหมียวชอบด้วยเหรอพ่นดำแปลกเนอะแปลกเดี๋ยวนี้เพราะอะไรป้าผู้หญิงอ่ะเดี๋ยวนี้เด็กอายุ19นะซื้อรถให้คุณแม่
เท่ๆชอบ
เขามองเป็นพ่นดำนะเด็กอายุ19แล้วก็สาวๆสวยๆเนี่ยจริงๆผู้หญิงซื้อน้องต๊อกเลยกันว่าส่วนใหญ่ผู้หญิงเป็นคนตัดสินใจเรื่องพ่นดำ
ใช่ ใช่
ถูกป่ะเพราะว่ามันสวยเนาะทีนี้เหตุผลในการเลือก เบาะผ้าเนี่ยทำไมถึงไม่ชอบทำไมถึงเปลี่ยนเป็นเบาะแดงดำตัวนี้
ก็เพิ่มความสปอร์ตให้กับรถไป
ใช่ไหมเป็นภูมิแพ้หรือเป็นอะไรไหมปกติ
ใช่ ไม่ค่ะ
ไม่แต่คือชอบจากเบาะหนังดูแลง่ายอ่ะ
ใช่ ในการดูแลใช่การดูแลรักษาง่ายกว่า
อ๋อ อันนี้ก็พิเศษเลยต้องมีในเรื่องของกล้องหน้าด้วยอะไรด้วยนะคะก็เพราะฉะนั้นขอบคุณมากๆเลยขอบคุณน้องๆมากๆขอให้น้องรวยๆเฮงๆกับรถคันนี้สำหรับงวดนี้ก็อย่าลืมนะจ๊ะนะจ๊ะ2808รวยๆเฮงๆนะคะแล้วก็พบกับน้ำได้ที่นิสสันเมกาสาขาวงสว่างนะคะหมายเลขโทรศัพท์ 0879991449 สวัสดีค่ะ